สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด นะ วันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna Sea กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้นะหลายคนก็ถามนะบอกคลิปผมนะ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด คลิปแล้วนะ ก็อาจจะถึง แปดร้อยแปดสิบแปด คลิปนะฮะ จะได้ all time high ใหม่หรือไม่นะ จาวันเองก็กล่าวว่า all time high ใหม่ของ Luna Sea จะอยู่ที่ ห้า สตางค์ก็ลุ้นกันนะฮะ แต่วันนี้กาวสุดนะก็ ชุมชนคาดการณ์ว่าเอ่อ spot Ethereum นะจะได้รับการอนุมัติในวันนี้นะหรือคืนนี้นะของประเทศไทยนะตอนกลางวันของอเมริกานะฮะส่วน ซี เอ็น บี ซี ก็กล่าวถึงขนาดว่า Solana จะได้รับ อี ที เอฟ เป็นตัวถัดไปโน่นนะสำนักข่าวและนักวิเคราะห์ก็มอง Solana เลยนะข้ามตัว เอ็กซ์ อาร์ พี แต่ผมจะบอกงี้ฮะเอ่อตัวทรัมป์เองเนี่ยนะยอมรับสกุลเงินดิจิตอลนะอยู่ไม่กี่สกุลเงินนะที่ได้รับการสนับสนุนในการเลือกตั้งรอบนี้ก็มี Bitcoin Ethereum นะ Solana เอ็กซ์ อาร์ พี Dogecoin แล้วก็ Shiba ฉะนั้นทุกเหรียญมีที่มาที่ไปหมดฮะเออฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็ดูดูไปว่าไอ้ห้าตัวหกตัวเนี้ยจะได้เป็น spot อี ที เอฟ หมดหรือเปล่านะเออกาวสุดเลยเนี่ยก็คงจะเป็นของชิบะนะฮะอ่านี่ก็ดูกันไปนะ ส่วนอีกอันนึงก็เป็นร่างกฎหมายนะฮะเกี่ยวข้องกับการควบคุมคริปโตก็คือจะโอนอำนาจการควบคุมคริปโตเนี่ยของ เซก นะฮะไปให้กับหน่วยงานใหม่ ซึ่งกฎหมายนี้ก็ผ่านสภาผู้แทน ผมเท่าที่ผมอ่านดูเนี่ยมันเหมือนจะเป็นชั้นรับหลักการนะ มันก็ต้องแปรญัตติแล้วก็เห็นชอบอีกนะแล้วก็ส่งวุฒิสภา ดีไม่ดีเนี่ยตัวไบเดนอาจจะไม่ได้เป็นคนลงนาม แต่ด้วยความว่าทำเนียบขาวเองเนี่ยก็ออกจดหมายฉบับหนึ่งมาว่าจะไม่ยับยั้งกฎหมายพวกนี้ การที่เขาออกมาอย่างนี้เนี่ยเพื่อจะลดนะแรงแซะเพราะว่าทรัมป์เองเนี่ยเขาก็แซะตัวไบเดนว่าตัวไบเดนเองไม่รู้จักแม้กระทั่งคริปโตนะฮะแล้วยังมาปราบปรามมาห้ามมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ลดตรงนี้ลงหลังจากที่เห็นคะแนนเสียงในสภาว่าเออฝั่งเดโมแครตเนี่ยหลายคนมาโหวตให้นะเลยทำให้ต้องเปลี่ยนนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งส่วนชุมชน Luna Sea เองนะตอนนี้ตัวเวกัสเองเนี่ยก็เสนอเดิมเนี่ยเราจะมีการ stake Luna Sea ใช่ไหมฮะตอนนี้เนี่ยตัวเวกัสเองเนี่ยก็เสนอให้มีการ stake ยู เอส ที ซี นะโดยจะใช้ใน pool นะอ๋อ Oracle Pool นะซึ่งมีอยู่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านนะ ยู เอส ที ซี นะเวลาที่เขาเขียนเนี่ยนะฮะเป็นเอ่อเขาเรียกรางวัลนะสำหรับการ stake นะซึ่งไอ้ตัวการ stake เนี่ยจะใช้ไอ้เงินตรงนี้นะฮะมี เงินตรงนี้อยู่ สี่ ปีนะอย่างที่ผมบอกนะฮะว่าตัวชุมชนเองก็มุ่งเน้นที่จะลบนะอุปทาน ยู เอส ที ซี ให้น้อยที่สุด ส่วน Binance เองเนี่ยก็ลบนะไอ้ตัวอุปทานของ Luna Sea ให้ได้มากที่สุด อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องดีฮะผมก็เห็นความคิดนี้มานานแล้วนะฮะที่จะมีการ stake ยู เอส ที ซี ถ้าเกิดทำเป็นจริงเป็นจังได้จะเป็นผลดีมากนะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับแผนที่จะมีการ stake ยู เอส ที ซี ส่วนอีกอันนึงก็อันนี้เป็น Twitter นะฮะของคนตุรกีนะเขาก็พูดถึงเวกัสนะซึ่งเป็นหนึ่งนะบุคคลสำคัญนะเขาก็ยกย่องกันนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยก็เสนอแผนที่จะให้มีการ stake USTC ซึ่งเอามาจาก pool นะฮะที่มีอยู่แล้วเป็นเงินรางวัลรวมถึงจะไปใช้เงินนะหรือ USTC ที่อยู่ในกระเป๋าของ Terraform Lab ด้วยอ่านี่ก็ว่ากันไปนะถ้าเกิดทำได้ก็ดีฮะอ่านี่ก็เป็นเรื่องดีเพราะว่าหลายคนก็ถือ USTC อยู่แบบไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรแต่วันนี้เองเนี่ยผมจะให้คุณดูอย่างนี้ มันมีกระเป๋าอยู่ทั้งหมดสี่กระเป๋านะอันนี้เป็นกระเป๋านะฮะหรือ wallet นะที่ถือนะฮะ Luna C ค่อนข้างเยอะ ผมจะให้ดูอย่างนี้ฮะกระเป๋านะที่มีมากสุดเลยเนี่ยก็เป็นของ Binance นะกระเป๋าใบนี้เนี่ยตัว Binance เองก็บอกว่าเป็นทรัพย์สินของผู้ใช้นะแล้วก็มีของเขาปนอยู่ในนี้ด้วยซึ่งก็ไม่ได้แบ่งแยกว่าเป็นของใครบ้างนะอีกกระเป๋าสี่ใบเนี่ยนะฮะที่ไม่มีการ เค วาย ซี ไว้นะรวมๆกันเนี่ยประมาณหนึ่ง trillion รวมๆกันประมาณหนึ่ง trillion เนี่ยนะฮะไอตัวสี่ใบนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครนะตั้งหนึ่ง trillion นะตั้งหนึ่ง trillion นะเป็นกระเป๋าที่ไม่รู้ว่าของใครใครรู้ก็มาบอกหน่อยก็ดีอีกอันนึงเป็นกระเป๋าที่รองลงมาจากหกกระเป๋านะก็เป็นกระเป๋าของ KuCoin โอ เค เอ็กซ์ แล้วก็เป็นกระเป๋านิรนามอีกหนึ่งกระเป๋านะแล้วก็เป็นกระเป๋าที่บอกกันนั่นแหละว่า Oracle Pool นะซึ่งไอ้กระเป๋าใบนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าที่จ่ายเงินรางวัลให้กับ Luna C แล้วก็มี USTC เนี่ยอยู่สี่ร้อยยี่สิบอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งแต่มันจะมีกระเป๋าที่ไม่รู้ที่มาที่ไปนะแล้วมีปริมาณนะของ Luna C เนี่ยอย่างละเท่าๆกันเนี่ยอยู่หลายกระเป๋าอยู่พอสมควรนะคุณดูกระเป๋าพวกนี้ฮะกระเป๋าพวกนี้เนี่ยมีปริมาณมันมันเหมือนตั้งใจนะคุณเห็นไหมฮะยอดมันเท่ากันเดะเลยนะเนี่ยยอดมันเท่ากันเดะเลยเนี่ยนะฮะ มีอยู่ สองหมื่นแปดพัน อ่าล้านนะฮะ Luna C แล้วก็มีปริมาณสัดส่วนเนี่ยเท่าๆกันเลยนะ เออเราก็ไม่รู้ว่ากระเป๋าใบนี้เป็นของใครนะแต่เป็นยอดที่เท่าๆกันถ้าเกิดเอาไอ้พวกนี้ ไปรวมกับกระเป๋านิรนามข้างบนเนี่ยอาจจะมีมากถึงเอ่อสอง trillion ก็ได้นะ เกือบครึ่งหนึ่งอะนะเกือบครึ่งหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าสมมุตินะ อันนี้ก็เป็นแนวคิดแบบเกาๆอยู่พอสมควร อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าบางทีเนี่ยเวลาเราจะซ่อนเงินเนี่ยนะฮะเราก็มักจะแจกแจงแล้วก็ส่งไปไว้ในแต่ละที่เพื่อไม่ให้เป็นจุดสังเกตแต่บางทีเนี่ยเราก็มักจะมองแอบเห็นว่าเอ๊ะ มันก็พิรุธนะไอ้กระเป๋าใบนี้มีปริมาณเท่าๆกัน ฉะนั้นแล้วเนี่ยเหรียญเนี่ยที่มันกระจัดกระจายอยู่ในกระเป๋าต่างๆเนี่ยก็ใช่ว่าจะไม่ใช่เจ้าของเดียวกันนะจะเป็นเจ้าของเดียวกันแต่แตกเหรียญเอาไปไว้ในแต่ละที่เพราะมันไม่ได้ เค วาย ซี ไงอย่างก็เหรียญที่มันมี เค วาย ซี อยู่ก็เนี่ยเป็นกระเป๋าพวกเนี้ยแต่ไอ้กระเป๋าที่มีมากๆอยู่สี่ใบนี้ก็ไม่รู้ว่าของใครในกระเป๋าที่เท่าๆกันเนี่ยนะฮะหลายๆกระเป๋ารวมประมาณสักสิบสี่กระเป๋าเนี่ยนะฮะเออก็ไม่รู้ว่าของใครอีกเช่นกันฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้กระเป๋าพวกนี้เนี่ยก็ค่อนข้างพิรุธเพราะว่าถ้ามันเป็นกระเป๋าของ Exchange เนี่ยมันก็จะ เค วาย ซี ไว้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นกระเป๋าที่มีอุปทานมากๆแล้วโฮไว้เยอะๆรวมๆกันเนี่ยประมาณสอง trillion รวมๆกันนะอันนี้ผมคิดแบบบวกแบบง่ายๆนะประมาณสอง trillion อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะมา big surprise ในอนาคตหรือเปล่านะตอนนี้ก็ทำไปนะฮะรอกฎหมายผ่านเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อกฎหมายผ่านอะไรผ่านนะทุกอย่างทำโดยชอบไม่โดนฟ้องก็ก็ทำต่อไปนะก็อาจจะมีการเผาในช่วงก่อนจะ peg สักรอบหนึ่งเป็นรอบใหญ่ที่ไม่สามารถที่จะอธิบายกับใครได้แล้วก็ทำเหมือนบูทลิกเผาชิบะฮะ เผาครึ่งนึงด้วยฝีมือมนุษย์นะก็ดูกันไปนะฮะว่า Luna Sea จะมีความกาวขนาดไหนอย่างที่บอกฮะว่าถ้าเกิดตัวโปรเจกต์นี้เนี่ยมันไม่มีดีเนี่ยนะมันคงไม่ KuCoin เนี่ยเขาคงไม่ stake นะเขาก็เอา stake ไว้เนี่ยตั้ง สี่หมื่น Luna Sea นะเขาก็ยังเป็น node ให้กับ Luna Sea อยู่ฉะนั้นเนี่ยดูดูกันไปฮะอีกอันนึงซึ่งมีการถามว่าเนี่ยมันมีการประชุมลับไอ้ประชุมลับเนี่ยประชุมอะไรในเมื่อแผนของศาลเนี่ยมันไม่มี คือแผนของศาลเนี่ยนะฮะหรือกำหนดการของศาลมันมีวันที่ยี่สิบสี่พฤษภากับวันที่หกมิถุนายนนะฮะที่จะมีการประชุมก็คือเจรจาระหว่างโจทก์จำเลยนะฮะส่วนไอ้การประชุมลับที่มีการพูดถึงกันเนี่ยคือการพูดคุยกันระหว่างกระทรวงยุติธรรมมอนเตเนโกกับ การพูดคุยกับ เซกนะในการประชุมล่าสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นประเด็นที่ว่าตัวโดเองเนี่ยจะถูกส่งผู้ร้ายข้ามแดนไปที่ไหนมากกว่านะเพราะว่าเซกเองเนี่ยก็คงจะขอตัวโดมาเพื่อดำเนินคดีนะฮะในสหรัฐอเมริกาฉะนั้นคำว่าประชุมลับประชุมลับก็คือจะเป็นเรื่องการส่งตัวโดมานี่แหละนะฮะไม่น่าจะเป็นเรื่องการเจรจาต่อรองอะไรหรอกนะแต่ก็อาจจะมีการพูดคุยกับโดร่วมไปด้วยนะเพราะว่าเขาก็พูดถึงโดด้วยนะแต่ตัวโดเองนะเวลานี้เนี่ยนะฮะเขาก็ถูกกักตัวในบ้านพักนะเขาเรียกว่าศูนย์ต้อนรับหรือศูนย์พักพิงคนต่างชาตินะฮะที่ถูกยึดใบอนุญาตนะก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นมันก็เป็นคุกหรือมันเป็นยังไงนะก็ต้องดูกันไปอันนี้เป็นการพูดคุยระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมของมอนเตเนโกกับตัวเซกนะเซกของสหรัฐอเมริกานะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับประเด็นนี้ส่วนเรื่องการ พูดคุยในประเด็นเนื้อหาคดีก็จะเป็นวันที่ยี่สิบสี่นะฮะก็เป็นอีกนัดหนึ่งซึ่งก็คงจะดูว่าสรุปแล้วเนี่ยจะถูกปรับกันเท่าไหร่คุยกันสองรอบนี้น่าจะอาจจะคุยกันแค่รอบเดียวจบก็ได้นะฮะไม่จำเป็นต้องสองนัดนะฮะศาลเนี่ยนัดเอาไว้ก่อนนะเผื่อเหลือเผื่อขาดก็ดูกันไป ส่วนจาวันเองก็ยังมองคืออย่างนี้ฮะคือถึงคุณจะไม่เชื่อผมนะคุณก็ลองไปดูโดยพิเคราะห์นะจากข้อเท็จจริงว่าเอ้ยถ้าลูน่ามันไม่มีอะไรแล้ว Binance เขาจะทนถือไว้ทำไมเนาะเออก็คิดในมุมนึงแล้วก็เผาอย่างไม่มีหลักเลื่อนลอยอะไรนะก็เผาไปเผาไป โดยไม่ไม่หวังอะไรมันเป็นไปได้หรือแล้วจาวันเองเนี่ยก็ไม่ได้คาดการณ์เฉพาะลูน่าซีคาดการณ์หลายเหรียญก็ขึ้นตามนั้นนะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอยู่ที่เวลาว่ามันจะขึ้นฉะนั้นเนี่ยตัวจาวันเองก็ยังมองลูน่าซีว่าเป็น bull run แล้วก็มีโอกาสที่จะไปทำ all time high รอบใหม่ที่ห้าสตางค์นะหลายคนที่จะขายสี่สตางค์ก็อาจจะได้จับเงินในสิ้นปีนี้ สิ้นปีนี้คุณอาจจะได้จับเงินที่สี่หรือห้าสตางค์นะสำหรับสิ้นปีนี้อ่ะดูกันไปสำหรับการคาดการณ์ของจาวันเนาะ อย่างที่บอกว่าทำเนียบขาวเขาก็ไม่ยับยั้งนะกฎหมายคริปโตเพราะว่าเขามองว่าเขาคงจะไม่ได้เป็นคนลงนามมั้งนะฮะแล้วอีกอย่างนึงเนี่ยเขาคงมองคุ้มได้คุ้มเสียแล้วว่าถ้าเกิดไปต่อต้านนะกฎหมายตัวนี้เองเนี่ยหนึ่งจะผิดใจสสในพรรคตัวเองด้วยสองนะฐานเสียงจากชาวคริปโตเนียนเนี่ยจะหายไปหมดเลยนะแต่ผมว่ามันก็ไม่ทันแล้วล่ะนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้ใจคนคริปโตเนียนไปค่อนข้างเยอะแล้วนะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายคนก็มองว่า ในเมื่อในช่วงที่คุณเป็นรัฐบาลเนี่ยคนค่อนข้างปราบปรามค่อนข้างหนักนะแล้วก็จัดการเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าคนที่อยู่เบื้องหลังไบเดนเองก็รู้ว่าเป็นใครนะฮะก็เป็นคนที่เป็นประธานาธิบดีแล้วเกิดบิตคอยน์นี่แหละฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ดูไปนะฮะเขาพยายามดึงคะแนนเสียงนะเพราะว่าเอ่อเท่าที่รู้เนี่ยคะแนนเสียงมันลดไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับตัวทำเนียบขาวนะถึงแม้ว่าจะออกคำแถลงการมาตรงนี้ก็ไม่น่าจะเป็นผลในทางที่จะทำให้คริปโตเนี่ยหรือคริปโตเนียนทั้งหลายเนี่ยมาเลือกนะมาเลือกประธานาธิบดีโจไบเดนนะนะฮะ เอ่อส่วนตัวชิบะเองนี่ผมไม่พูดซ้ำนะฮะเขาก็พูดถึงสามเซนห้านะสามเซนห้าเนี่ยหรือ หนึ่งจุดสาม เซน หนึ่ง เอ่อ สามจุดห้า เซนหรือหนึ่งบาทกว่า ก็คือตัว Watcher Guru เองเนี่ยเขาก็ค่อนข้างกาวชิบะบ่อยนะแล้วก็พูดว่าชิบะจะถึงหนึ่งเซนชิบะจะถึงสามเซนอยู่เงี้ย มันจะถึงหรือไม่ถึงเนี่ยนะ มันไม่ได้อยู่ที่ การคำนวณกลไกหรือ Market Cap มันอยู่ที่ว่านะฮะจะมีการเผาแบบครั้งก่อนอีกไหมแค่นั้นแหละถ้าเกิดมันมีการเผาอย่างครั้งก่อนเนี่ยใน bull run รอบนี้อีกครั้งมันก็ขึ้นเป็นหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ได้ ทุกเหรียญนะฮะในตลาดคริปโตเนี่ยนะฮะถ้าเกิดตัว dev เนี่ยเขา เผาได้เหมือนชิบะคือผมเชื่อเลยนะมุกเผาเนี่ย เป็นมุกที่มักจะทำให้เหรียญขึ้นอย่างมโหฬาร วิธีการดูง่ายๆเลยเนี่ยไปดูเหรียญที่มันปั่นกันช่วงเนี้ย แล้วไปดูเปอร์เซ็นต์การเผาในกระเป๋ามันอะ ไอ้กระเป๋าที่ตายแล้วเนี่ยนะมันเผาไปกี่เปอร์เซ็นต์อย่างก็เปเป้ผมเคยให้ดูกระเป๋าที่ตายแล้วมันเผาไปแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้ช่วง bull run เนี่ยที่จะถึงเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเขาทำแบบ Butalix อะนะเผาไปสักครึ่งนึงอะนะมันก็ขึ้นแบบไอ้ชิบะเนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์ได้ ถ้าพูดเอาตรงก็เหมือนคุณแทงหวยอ่ะถ้าคุณแทงเหรียญถูกตัวนะฮะเออแล้วมันมีการเผาเป็นล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะแล้วมันขึ้นไปอย่างเงี้ยไอ้เผาไปสักห้าสิบแล้วมันขึ้นเป็นล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณก็รวยได้เหมือนคุณถูกหวยวันที่หนึ่งอ่ะ นะฮะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยบอกไงว่าเหรียญกาวเนี่ยนะฮะหรือเหรียญพวกมีมมีมทั้งหลายเนี่ยมันก็เหมือนซื้อหวยเหมือนคุณแทงหวยซื้อลอตเตอรี่เอาไว้นะอ่าเขาเรียกว่าเปิดประตูดวงเอาไว้เปิดประตูดวงเอาไว้นะอย่างกาชิบะก็เปิดประตูดวงไว้ว่าเอ๊ะ Butalix หรือคูซาม่าเนี่ยจะทำแบบเดิมอีกสักรอบไหมนะลูน่าซีเนี่ยไอ้กระเป๋าที่มีจำนวนเท่าๆกันสิบสี่กระเป๋าแล้วกระเป๋าสี่ใบแรกเนี่ยที่รวมกันอยู่ประมาณสอง trillion เนี่ยจะเป็นกระเป๋าที่จะใช้เผาก่อน peg ไหมเออนะก็น่าคิดอยู่เหมือนกันแล้วก็ดูกันไปว่าไอ้เหรียญเอ่อ ยู เอส ที ซี เนี่ยจะมีการเอาไปล็อกไว้ไหมเพราะว่าการล็อกมันก็จะทำให้อุปทานนั้นน่ะถูกเอาไปบล็อกเอาไว้แล้วทำให้ราคา อ่า ยู เอส ที ซี มันขึ้นโดย Market Cap ของมันใช่ไหมฮะอ่าเมื่อ peg เปิกอะไรเสร็จเรียบร้อยมันก็คงจะพุ่งไปใกล้ๆหนึ่งดอลลาร์หรือเปล่านะไอ้หนึ่งบาทคงไม่ต้องไปพูดถึงกันแล้วนะก็ว่ากันไปนะส่วนสมาชิกสภานะของอเมริกาก็พูดถึงเรื่อง ซี บี ดี ซี และ Bitcoin นะก็ต้องดูกันไปฮะเพราะว่าเขาพยายามออกกฎหมายไม่ให้ตัวเฟดเองเนี่ยสร้าง ซี บี ดี ซี นะอันนี้ก็เป็นภาพนะฮะ หลายคนก็บอกว่าแล้วสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันมีความสำคัญอะไรกับตัวคริปโตอย่างที่ผมบอกฮะว่าถ้าเกิดเราไปดูฮ่องกงเนี่ยนะถึงแม้ว่าฮ่องกงเองจะอนุมัติ spot Bitcoin spot Ethereum ออกมาก็ยังแป๊กใช่ไหมราคาไม่ขึ้นเลยฮะ เห็นไหมฮะราคาไม่ขึ้นเลยถูกไหมไอ้ไอ้ตอนที่กระดานเทรดของฮ่องกงออกมาก็ก็แป๊กนะฮะกลายเป็นมุกแป๊กที่มันไม่ขึ้นแต่พอ spot Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยนะฮะอนุมัติมันขึ้นจริงเหรอ ก็มันไม่ขึ้นได้ไงล่ะฮะกองทุนระดับที่มี Market Cap เท่ากับประเทศหนึ่งประเทศเนี่ยนะฮะเข้าซื้อเนี่ยเช่น BlackRock เนี่ยมี Market Cap มากมายเนี่ยเท่ากับ จี ดี พี บางประเทศแล้วอาจจะ ติดอันดับหนึ่งอันดับสองของโลกด้วยเนี่ยนะฮะ เขามาซื้อตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องขึ้นเป็นธรรมดาเพราะว่าตัวเอ่อ จี ดี พี เขากับตัวทรัพย์สินที่เขามีอยู่เนี่ยกับ จี ดี พี บางประเทศนี่ยังมากกว่าอีกนะฉะนั้นเขาก็เลยพอเขาซื้อทีมันก็เลยทำให้กลับขึ้นมาได้นะฉะนั้นเนี่ย Ethereum นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะถ้าเกิดมีการอนุมัติมีการซื้อจริงเนี่ยมันก็จะทำให้ตลาดมันโตขึ้นแล้วเหรียญที่อยู่ใน chain ของ Ethereum ก็จะได้รับอานิสงส์ด้วยนะหลายคนก็มองว่าอืมเหรียญอะไรบ้างก็มีเปเป้ละหนึ่งแล้วนะที่อยู่ใน chain ของ Ethereum นะแล้วก็ชิบะ นะฮะเออแต่หลายคนก็มองว่าอาจจะเป็นเปเป้ก็ได้นะรอบนี้อาจจะเป็นกบนะเออเป็นกบก็ดูกันไปนะ ส่วนการเผาของโฟกี้นะปกติครั้งก่อนเนี่ยเผาเยอะ เท่าที่ครั้งก่อนนี่ผมว่าเผาเยอะกว่ารอบนี้นะรอบนี้อาจจะเผาน้อยไปหน่อยนะแต่ปัญหาคือทุกครั้งของโฟกี้เนี่ยมักจะขึ้นหลังจากนั้นเสมอ ในช่วงที่เผาไม่ค่อยขึ้นนะฮะมันจะไปขึ้นนับจากนี้ประมาณสัก เดือนหนึ่งมั้งนะฮะหลังจากนั้นก็จะเริ่มขึ้นจริงๆจังๆก็ดูกันไปหลังจากนี้ฮะเผาไปแล้วก็อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่ง อันนี้ก็เป็นการผ่านกฎหมายนะส่วนบูรัน อย่างที่บอกนะฮะว่าผมก็พูดหลายรอบแล้วนะว่าบางทีเนี่ยเวลาเราดูภาพใหญ่เนี่ยเราก็จะสบายใจอย่างหนึ่งว่าเออมันเป็นโซนขาขึ้น นะฮะถ้าเกิดมันเป็นโซนขาลงอย่างกับปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยคุณก็จะทุกข์ใจตอนนี้พอร์ตคุณก็โตขึ้นตามเขาเรียกว่าตามฐานานุรูปของแต่ละคนนะฮะตามเอ่อแต่ละคนว่าถือเหรียญอะไรบ้างนะบางคนอาจจะถือหลายอย่างอย่างผมเองเนี่ยพอร์ตที่มันโตเพราะว่าผมมีชิบะมากที่สุดอย่างที่บอกกันแหละ นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าลูน่าจะไม่ขึ้นแต่ชิบะมันขึ้นมาครึ่งนึงแล้วเนี่ยมันก็ทำให้พอร์ตมันโตขึ้นได้นะฮะแล้วผมเผอิญว่าไปซื้อเหรียญถูกตัวเขาเรียกว่าแทงหวยถูกตัวนะไปแทง บ้องกับเปเป้ไว้ด้วยมันก็เลยทำให้พอร์ตโตฉะนั้นแล้วเนี่ยในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็น bull run เนี่ยนะฮะ โซน bull run นะคุณก็ต้องลุ้นอะไรว่าพอร์ตคุณจะโตไปกี่เปอร์เซ็นต์หรือสิ้นปีนี้คุณจะได้จับเงินก้อนหนึ่งไหมนะฮะสำหรับลูน่าซีที่ราคาห้าสตางค์ตามที่จาวันพยากรณ์ ยกเว้นนะฮะยกเว้นว่า มันมีการ peg ถ้ามีการ peg มันก็อาจจะเกินห้าสตางค์ไปถึงหนึ่งบาทเลยก็ได้แล้วเกินหนึ่งบาทไปเกือบหนึ่งดอลก็ได้อะไรก็เป็นไปได้นะฮะก็ดูกันไปฮะว่าเรื่องพวกนี้มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อยู่ที่การรอได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่ มันเรื่องอะไรนะ อย่างที่บอกนะฮะ ซี เอ็น บี ซี นี่ก็มีความกาวอยู่พอสมควรตอนนี้ก็มีการวิเคราะห์ว่า spot ตัวถัดไปน่าจะเป็นโซลาน่านะโซโลน่านี่ก็มานำนะแล้วก็จะอนุมัติต่อจากอีเทอเรียมอันนี้เป็นการวิเคราะห์โดยที่ผมไม่ได้ยกเมฆขึ้นเองนะเออพูดเขาพูดกันในวงกว้างเลยนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ไม่แน่สิ่งที่เขาพูด จริงๆนะผมจะบอกอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็น spot บิตคอยน์ก็ดีก็เริ่มต้นจากการพูดคุยแบบนี้แหละ อีเทอเรียมก็เริ่มต้นจากการพูดคุยอย่างนี้แหละ โซลาน่าก็เริ่มต้นจากการพูดคุยอย่างนี้สุดท้ายก็อนุมัติ แล้วผมก็เลยมองนะว่าถ้าเกิดตัวไบเดนมาเนี่ยดีไม่ดีไอ้ห้าเหรียญเนี่ยนะฮะ คือตัวไอ้ไม่ใช่ไบเดนนะฮะทรัมป์นะฮะแม่ผมก็จะให้ไบเดนมาเป็นตลอดเลยนะทรัมป์นะฮะถ้าเกิดทรัมป์เนี่ยเขามาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยมันอาจจะอนุมัติพึบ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 เลยก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมฮะฉะนั้นตัว ทรัมป์เองเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ ทำอะไรรวดเร็วทำอะไรทำจริงทำจังอยู่นะฉะนั้นก็ดูดูไปนะจะไม่เหมือนกับตัวไบเดนนะอาจจะช้านิดนึงตามอายุตามอายุ อันนี้ก็ดูกันไปนะในฝั่งหนึ่งที่มีคน เอ่อชอบคริปโตฝั่งหนึ่งก็มีคนที่มองว่าคริปโตเนี่ยเป็นอาชญากรนะก็ดูกันไปฮะอันนี้คือเสียงข้างน้อยนะที่เขาไม่เห็นด้วยนะอ่าแล้วบางคนก็พูดถึงว่าไบเดนเองเนี่ยกล่าวถึงเหรียญมีมไว้ในเอ่อหนังจดหมายด้วยนะเออฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ดูกันไปนะฮะอย่างที่บอกนะครับว่าตัวไบเดนเองเนี่ยพยายามที่จะแก้ปัญหานะฮะที่ถูกเอ่อชาวคริปโตเนียนมองว่าตัวไบเดนเนี่ยปราบปรามนะก็พยายามที่จะคล้ายๆว่ากลบกระแสเรื่องนี้ในการเลือกตั้งนะฮะส่วนข้อเสนอในการเปิด ไอ บี ซี นะก็ตอนนี้ก็ผ่านนะก็รอการอัปเกรดและการเปิดนะ ถามว่าเกี่ยวอะไรกับเอ่อ กับจักรวาลของเราบ้างจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเปิด ไอ บี ซี ปั๊บเนี่ยนะฮะ รู้สึกว่าโซลาน่ามันก็จะเข้ามาร่วมได้เหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูนะฮะไปดูข่าว อ่านี่นะฮะก็คือตอนนี้เนี่ยนะจักรวาลของโซโซลาน่าเนี่ยจะเข้าสู่อินเทอร์เน็ตบล็อกเชนนะที่ในจักรวาลคอสมอส ก็นี่ไงที่บอกไงว่า ไอ บี ซี เนี่ยจะเปิดจักรวาลให้เข้ามาร่วมไม่ว่าจะเป็นโซลาน่านะคอสมอสอีเทเรียมนะนี่คือจักรวาลที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะการเปิด ไอ บี ซี เองก็คือจะเกิดเกิดการที่เปิดประตูให้บรรดาเหรียญต่างๆโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายนะในจักรวาลนี้ได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งซึ่งซ่อนอยู่โดยที่เราอาจจะไม่ได้มองเห็นนะว่าเออนี่มันถือว่าเป็นการเปิดประตูพัฒนาอย่างหนึ่งเหมือนเรากำลังจะเอาตึกสมมตินะมันก็เหมือนห้างทั้งหมดห้าห้างอ่ะห้างที่หนึ่งก็คือโซลาน่านะทุกคนก็สนใจพื้นที่ห้างของโซลาน่าอยู่ใช่ไหมฮะ อีกห้างหนึ่งก็เป็นห้างอีเทเรียมตอนนี้อีเทเรียมเนี่ยคนที่จะมาฮุบกิจการตอนแรกก็เป็นเอกชนตอนนี้จะเป็นพวกกองทุนเขาจะมาซื้อหุ้นเลยใช่ไหมฮะ แล้วก็มีตึกของคอสมอสแล้วก็ตึกของลูน่านะ chain เทอร่านะ เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องการให้เขาข้ามตึกมาได้เนี่ยเราก็ไปต่อสะพานเชื่อมตึกคุณเคยเห็นสะพานเชื่อมตึกไหมปกติเวลาเราจะไปที่ไหนเราก็ต้องลงไปข้างล่างก่อนแล้วขึ้นประตูใช่ไหมเราก็ใช้วิธีก็คือเปิด ไอ บี ซี เลยนะฮะสะพานเชื่อมตึก นะสามารถที่จะเดินข้ามตึกเนี่ยนะฮะมาตึกของโซลาน่าก็ได้คอสมอสก็ได้อีเทเรียมก็ได้เทอร่าก็ได้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งมิติหนึ่งอีกมิติใหม่นะที่เขาเรียกว่าจักรวาล ไอ บี ซี นะอ่านี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ อันนี้ก็เป็นการอัปเดตนะข่าวสารประจำวันอย่างที่บอกนะทุกคนก็คาดการณ์ว่า Spot Ethereum จะได้รับการอนุมัติวันนี้ก็ถ้าเกิดอนุมัติก็พุ่งอะฮะก็ดูกันไปแล้วหลังจากนั้นถ้าได้รับการอนุมัติแล้วอะไรจะเป็น Spot อี ที เอฟ ตัวต่อไปเนาะอันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ